วิธีการบรอดแคสต์บน LINE Official Account เริ่มจากเข้าไปที่ Broadcast จากนั้นจะเจอแถบเมนูย่อยต่างๆ แถบแรกคือการตั้งเวลา Broadcast ที่คุณต้องการส่ง แถบที่ สอง เป็นการร่างข้อความ Broadcast แถบที่ สาม เป็น Broadcast ที่ได้ทำการส่งออกไปแล้ว และแถบสุดท้าย เกิดข้อผิดพลาดในการ Broadcast หรือเรียกง่ายๆว่า Broadcast ที่ทำการส่งไม่ได้ ส่วนวิธีการสร้าง Broadcast ให้คลิกที่ปุ่มสร้างใหม่ หรือสร้าง Broadcast จากนั้นจะเจอเมนู ผู้รับ ซึ่งมี สอง ตัวเลือก คือเพื่อนทั้งหมด หรือระบุคุณสมบัติ หากคุณเลือกระบุคุณสมบัติ จะสามารถระบุได้ สอง ตัวเลือก คือกลุ่มเป้าหมาย และระบุคุณสมบัติ โดยข้อจำกัดคือ คุณจะสามารถระบุคุณสมบัติของผู้รับได้ ห้า ฟิลเตอร์ ทั้งระยะเวลาที่เป็นเพื่อน เพศ อายุ ไอ โอ เอส และพื้นที่ โดยการอัปเดตข้อมูลคุณสมบัติเพื่อน จะใช้เวลาไม่เกิน สาม วัน หมายความว่าถ้าคุณบรอดแคสต์แบบระบุคุณสมบัติ จะเป็นการบรอดแคสต์โดยใช้ข้อมูลคุณสมบัติของ สาม วันก่อนหน้านั้น แต่จะต้องมีผู้รับอย่างน้อย หนึ่งร้อย คนถึงจะบรอดแคสต์ได้ ถัดมาเป็นเมนู One Broadcast มีให้เลือก สอง ตัวเลือก คือ บรอดแคสต์ตอนนี้ หมายความว่าให้ส่งข้อความทันทีหลังจากที่ตั้งค่าเสร็จ กับแบบตั้งวันเวลาที่จะให้บรอดแคสต์ไว้ล่วงหน้า จากนั้นจะเป็นการตั้งค่าขั้นสูง โดยจะมีให้คุณคลิกเลือกได้ดังนี้ โพสต์บนไทม์ไลน์ กำหนดจำนวนบรอดแคสต์ หรือกำหนดจำนวนผู้รับข้อความ เฉพาะในกรณีที่ต้องการจำกัดจำนวนผู้รับ สร้างการทดสอบ เอ บี Test ซึ่งเป็นการส่งข้อความ โดยสามารถแบ่งผู้รับเป็นกลุ่ม A หรือ B ได้ ซึ่งในการส่งบรอดแคสต์หนึ่งครั้ง คุณจะสามารถใส่ bubble ได้สูงสุด สาม bubble จากรูปแบบข้อความทั้ง สิบ แบบ ซึ่ง สาม bubble จะนับเป็น หนึ่ง ข้อความ หนึ่ง ข้อความ แต่ใส่ได้ไม่เกิน ห้าร้อย ตัวอักษร สอง สติกเกอร์ สาม รูปภาพ ไฟล์ JPEG หรือ พี เอ็น จี ขนาดไม่เกิน สิบ เมกะไบต์ สี่ คูปอง ห้า Rich Message หก Rich Video Message เจ็ด วิดีโอ ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม โฟร์ วี เอ็ม โอ วี ขนาดไม่เกิน สองร้อย เมกะไบต์ แปด ข้อความเสียง ไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี เอ็ม พี ทรี และอื่นๆ ขนาดไม่เกิน สองร้อย เมกะไบต์ เก้า แบบสอบถาม สิบ การ์ด Message จากนั้น ด้านขวาล่างจะมีตัวอย่างให้ดูแบบเรียลไทม์ คุณสามารถทดสอบการส่งข้อความได้โดยการคลิกที่ปุ่ม ทดสอบบรอดแคสต์ ในส่วนของวิธีการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย คุณต้องคลิกไปที่เมนูกลุ่มเป้าหมาย หากไม่มีกลุ่มเป้าหมายที่ได้สร้างไว้ ให้คลิกที่สร้างใหม่ แล้วเลือกประเภทกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ จากทั้งหมด หก ประเภทดังนี้ หนึ่ง อัปโหลด ไอ ดี ผู้ใช้ คือกลุ่มเป้าหมายที่สร้างโดยการอัปโหลด ไอ ดี ผู้ใช้ สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ ดี ผู้ใช้ได้ที่ LINE Developers สอง Click Retarget คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ใช้ ซึ่งเคยคลิกลิงก์ในข้อความบรอดแคสต์ของคุณ สาม Impression Retarget คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ใช้ ซึ่งเคยเปิดข้อความที่คุณบรอดแคสต์ สี่ กลุ่มเป้าหมาย Chat Tag คุณสามารถส่งข้อความไปยังแชทที่ใส่แท็กไว้ โดยต้องเป็นแชทแบบตัวต่อตัวเท่านั้น ห้า กลุ่มเป้าหมายตามรูปแบบการเพิ่มเพื่อน คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ใช้ ซึ่งเพิ่มบัญชีทางการเป็นเพื่อน ในรูปแบบที่กำหนด ซึ่งสามารถดูข้อมูลรูปแบบการเพิ่มเพื่อนได้ที่ข้อมูลเชิงลึก เพื่อน คลิก รูปแบบการเพิ่มเพื่อน หก กลุ่มเป้าหมายที่เข้าชมเว็บไซต์ คุณสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายจากข้อมูล tracking ของ LINE Tag ได้ โดยจะบรอดแคสต์ได้เมื่อกลุ่มเป้าหมายมีขนาด หนึ่งร้อย คนขึ้นไป จากนั้นตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งถ้าคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายประเภทที่เป็น Click Retarget Impression Retarget หรือกลุ่มเป้าหมายที่เข้าชมเว็บไซต์ รายการที่แสดงจะเป็นรายการบรอดแคสต์ย้อนหลัง สอง เดือน ต่อมาให้คุณเลือกข้อความบรอดแคสต์ที่ต้องการ แล้วกดบันทึกก็เป็นอันเรียบร้อย เมื่อสร้างเสร็จแล้ว กลุ่มเป้าหมายจะไปขึ้นอยู่ที่รายการบรอดแคสต์ โดยกลุ่มเป้าหมายที่สร้างไว้จะมีอายุการใช้งาน หก เดือน และคุณยังสามารถแชร์กลุ่มเป้าหมายไปยัง LINE Ad Platform ได้ เพียงกดปุ่มด้านล่าง เท่านี้คุณก็สามารถทำการบรอดแคสต์บน LINE Official Account ได้แล้ว